กลับมาพบกับผมครับดรเรแล้วก็ CEO นิรันดร์นะครับสำหรับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันต่อเนื่องเกี่ยวกับเรื่องราวของคำว่าการบำรุงดินอย่างไรให้มีประสิทธิภาพ
ครับ
แต่ก่อนอื่นครับ ก่อนที่เราจะไปคุยกันในวันนี้ ผมต้องขออนุญาตที่จะเรียนแนะนำนะครับท่าน CEO นิรันดร์นะครับนอกจากท่านเป็นในส่วนของ CEO ของบริษัทกิ่งทองประโยคนำโชคแล้ว
ครับ
ท่านยังรับตำแหน่งอีกหนึ่งตำแหน่งนะครับ ท่านเป็นรองผู้อำนวยการของนะครับสำนักงานนวัตกรรมปัจจัยการผลิตเพื่อการเกษตรประเทศไทย หรือสวกทด้วย เพราะฉะนั้นครับวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับหน่วยงานนี้กันว่า สวกทเขาทำอะไรกันครับ พี่นิรันดร์ครับ สวกทเนี่ยเขาเป็นหน่วยงานที่ทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ
คือหน่วยงานของสวกทครับอาจารย์เราได้ทำการวิจัยและพัฒนาเกี่ยวกับเรื่องปัจจัยการผลิตทางการเกษตรรวมไปถึงสภาพแวดล้อมรวมไปถึงสภาพภูมิอากาศต่างๆและนำเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาช่วยเกษตรกรในการทำให้ต้นทุนการผลิตนั้นลดลงและสามารถเพิ่มผลผลิตได้อีกทั้งยังช่วยทำให้เกษตรกรในบ้านเราเนี่ยนะครับทำอาชีพเกษตรได้เกิดความยั่งยืนหรือสามารถที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตของเขาได้จริงในการใช้เทคโนโลยีหรือนวัตกรรมใหม่ๆที่ทางสวกทของเราได้ทำการวิจัยและพัฒนาเรามีงานวิจัยรองรับนะครับในแต่ละผลิตภัณฑ์ของเรา
อ่า อ๋อ ครับ
เพื่อให้เกษตรกรได้ใช้แล้วเกิดประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องเกษตรกรครับอาจารย์
แสดงว่าหน่วยงานสวกทเนี่ยครับเป็นหน่วยงานที่เกิดขึ้นมาเพื่อจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่เป็นเกษตรกรโดยตรงเลย
ครับอาจารย์ หน่วยงานของเรานะครับสวกทเรามุ่งเน้นไปที่ภาคเกษตรกรโดยตรงเลยครับอาจารย์เพื่อแก้ปัญหาในส่วนที่เกษตรกรกำลังเจอปัญหาเรื่องของวิกฤตสภาพแวดล้อมก็ดี
อืม อืม
เรื่องของผลผลิตตกต่ำก็ดีเรื่องของต้นทุนการผลิตหรือปัจจัยการผลิตทางการเกษตรที่บางครั้งเกษตรกรอาจจะยังใช้แบบไม่เหมาะสมเราได้เปิดพื้นที่ในการเรียนรู้ต่างๆ รวมไปถึงเราต้องการสร้างนวัตกรรมและเทคโนโลยีใหม่ๆ
อ่า ครับ
ให้กับพี่น้องเกษตรกรเพื่อสร้างความยั่งยืนให้กับภาคเกษตรให้ได้ครับอาจารย์
ซึ่งหมายความว่าเรามีงานวิจัย
เราได้ทั้งพัฒนาและวิจัยในส่วนของผลิตภัณฑ์ของเราที่จะไปแก้ปัญหาให้ได้ตรงจุดและได้ผลลัพธ์หรือประโยชน์สูงสุดกับภาคเกษตรครับอาจารย์
โหยอดเยี่ยมเลยนะครับในฐานะที่เป็นรองผู้อำนวยการของสวกทผมถือว่าเป็นองค์กรที่มาช่วยเหลือและทำให้เกษตรกรมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นถือเป็นโอกาสที่ดีครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรครับที่มีหน่วยงานสวกทเข้ามาช่วยนะครับในการเสริมสร้างความมั่นใจในเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่ผ่านกระบวนการวิจัยของสวกทเพื่อให้เราได้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดีมีคุณภาพและก็ปลอดภัยครับ
ครับอาจารย์ ครับ